สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เอ ซี ซี Talk with You วันนี้มาพบกับผมนิสิตเจมส์
ดิฉันนิสิตออย
เราสองคนจะมาถามคำถามที่หลายคนสงสัยกันนะครับว่าเรียนบัญชีแล้วต้องเก่งเลขจริงไหม
แล้วก็จะจีบเด็กบัญชีต้องทำยังไง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพบกับพวกเขากันเลย เจ๊ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันคะเนี่ยอยู่ปีไหนแล้ว
ชื่อนัทอยู่ปีสามค่ะ ชื่อแอมปีสามค่ะ
วันนี้เราจะมาถามเน็ตกับแอมกันนะครับว่าจริงๆแล้วเรียนบัญชีเนี่ยมีความจำเป็นไหมที่เราจะต้องเก่งเลข
เก่งเลขเหรอคะ ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้แต่แบบว่า คือเรียนเราก็ใช้เครื่องคิดเลขตลอดอยู่แล้ว
ก็ไม่ทำอะไรมากก็แค่บวกลบคูณหารธรรมดา ก็อยู่กับตัวเลขเฉยๆ
แล้วถ้าเกิดว่าจะจีบเด็กบัญชีต้องทำยังไงเหรอคะ
ก็ไม่ต้องทำอะไรมากค่ะก็อาจจะเอาบุกบุกนิดนึงว่ามาถือเทค จริงๆเข้ามาจีบก็ก็ก็พอแล้วค่ะ
ก็ถ้าเป็น เราเราก็ชอบแบบ เราก็ชอบที่นิสัยอะเนาะนิสัยสูงนิสัยขาวนิสัยรวยก็ได้
อ๋อ
<laughs> ยังไงก็ add ไอ ดี ไลน์ข้างล่างได้เลยค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อยากจะอยากจะให้เน็ตกับแอมอะช่วยฝากถึงน้องๆที่จะเรียนบัญชีด้วยครับว่าเตรียมตัวยังไง
เตรียมตัวยังไงเหรอ
ก็ไม่เตรียมตัวอะไรมาก วิชาที่เรียนส่วนใหญ่มันก็เป็นวิชาใหม่ ๆ ที่เรามาเรียนรู้เองได้
ใช่ ที่มา
ก็จริง ๆ ก็ใช้ภาษาอังกฤษพอประมาณ
มาเรียนรู้ใหม่เพราะเหมือนก็เริ่มใหม่หมดเลยก็ตั้งใจเรียนในห้องตั้งใจฟังที่อาจารย์สอนก็ได้แล้วค่ะ
โอเคครับขอบคุณเน็ตกับแอมมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปนะครับเราก็จะมาพบกับพี่ๆที่จะมาเล่าประสบการณ์
ความรู้สึกที่ได้เข้ามาเรียนในสาขาวิชาการบัญชี ไปพบกันเลย
สวัสดีค่ะ พี่เดียปีสามค่ะ
สวัสดีครับพัดปีสามครับผม เอาทำไมเดียถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับผม
อืมที่เดียเลือกเรียนสาขานี้นะคะ ก็เพราะว่าบัญชีเป็นสาขาที่จบมาแล้วสามารถเป็นนายตัวเองได้ค่ะ เราสามารถประกอบธุรกิจเองได้นะคะ แล้วการที่เราเรียนบัญชีมันไม่จำเป็นต้องใช้ตัวเลขหรืออะไรมากมาย เราไม่จำเป็นต้องชอบตัวเลขก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องมีความละเอียดมีความรอบคอบค่ะ และที่สำคัญก็คือเราต้องมีใจรักที่จะเรียนในด้านนี้ค่ะ
โอ้
พัดแล้วพัดต้องปรับตัวเยอะไหมอะจากที่แบบเป็นเด็กมัธยมอยู่แล้วต้องมาเข้าเรียนมหาลัยอย่างเงี้ย
ก็ไม่ต้องปรับเยอะครับพอเรามามันก็จะปรับเองตามสภาพแรกๆเข้ามาเราก็จะรู้สึกแบบตัวคนเดียวเหงาบ้างท้อบ้างไม่รู้จะไปไหนยังไม่มีเพื่อนแต่พอเมื่อ ผ่านไปถึงจุดจุดหนึ่งช่วงนั้นน่ะภายในมอ่ะเราจะมีกิจกรรมให้ทำและมันจะทำให้เราอ่ะรู้จักเพื่อนๆในสาขาในคณะแล้วก็ต่างคณะแล้วก็ ในเวลาช่วงสอบช่วงอะไรอย่างนี้ก็จะมีเพื่อนๆมาติวหนังสือกันไปอ่านหนังสือด้วยกัน หรืออาจจะได้หนังสือจากรุ่นพี่ๆมาพวกแนวข้อสอบอะไรพวกนี้เราก็จะไม่รู้สึก เหงาหรือแบบ โดดเดี่ยวอะไรอย่างนี้เรามีเพื่อนอยู่รอบๆตัวอยู่แล้ว ตอบอะไรของกูวะเนี่ย เอาแล้วอย่างถ้าเราเรียนสาขานี้แล้วถ้าจะจบไปนี่เราสามารถไปทำอะไรได้บ้างครับหนุ่มเบียร์
อืมจริงๆก็ทำได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจสอบภายในผู้ตรวจสอบภายนอกที่ปรึกษาภาษีอากรหรือว่าเกี่ยวกับทำงานเกี่ยวกับสำนักงานบัญชีคือมันทำได้หลายอย่างทางธนาคารก็ทำได้อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะ
โอ้ งั้นก็ถ้าอย่างนี้เราลองไปดูพวกรุ่นพี่ที่จบไปว่าเขาไปทำงานอะไรกันบ้างไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
พี่ชื่อพี่หงนะคะ เป็นนิสิต ฝึกงานชั้นปีที่สี่ ตอนนี้กำลังฝึกงานอยู่ที่บริษัท เค พี เอ็ม จี ค่ะ
ค่ะส่วนพี่ก็ชื่อพี่ฝนนะคะก็ฝึกงาน เค พี เอ็ม จี เหมือนกันค่ะ
น้องๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าจบบัญชีไปแล้ว เป็นอะไรได้บ้าง
ใช่ทำอะไรหลายคนถามว่าจบบัญชีจะทำอะไรอ่ะอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่พี่หงเขาจะเล่าให้ฟังนะคะ
ค่ะงานบัญชีนะคะเป็นงานเป็นสายงานที่กว้างมาก สามารถทำได้
ทั้ง
หลายๆทั้งองค์กรรัฐเอกชนนะคะ
ใช่
ถ้าองค์กรเอกชนก็แบบเป็นพนักงานบัญชี
สอบบัญชี
บัญชี
สอบบัญชีก็นี่มีทั้งทั้งสายไอทีด้วยบางคนชอบคอมพิวเตอร์ก็อาจจะไปทางตรวจสอบทางด้านสายนี้ส่วนรัฐบาลก็มีอะไรบ้างพี่หงไหนลองยกตัวอย่างครู
ครูอาจารย์ทหารกรมสรรพากร
ใช่
พนักงาน บัญชีของกระทรวงต่างๆกรมต่างๆนะคะก็ก็จะเห็น
สามารถเข้าไปได้
ก็จะเห็นได้ว่าบัญชีเนี่ยคือแบบจำเป็นมากสำหรับทุกๆองค์กร
เอ๊ะ
ค่ะ
เพราะว่าทุกองค์กรคือบัญชีมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะคือทุกองค์กรก็ต้องมีอยู่แล้วแล้วลักษณะงานเป็นยังไงเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นสองอย่างก็คือเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยก็จะเป็นพวกทำบัญชีแล้วอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นด้านสอบบัญชีสอบบัญชีเนี่ยก็เหมาะสำหรับกับคนที่เหมือนชอบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะใน
ท้าทายตัวเองนิดนึง
ใช่เพราะในการทำงานเนี่ยคือเราจะต้องออกจ็อบไปทั่วเปลี่ยนจ็อบไปเรื่อยๆว่าเอออาทิตย์นี้ไปตรวจสอบบริษัทบัญชีนี้อีกอาทิตย์นึงก็คือไปตรวจสอบไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คือเราก็จะได้เรียนรู้ของเรียนรู้คนของบริษัทนั้นเรียนรู้กับการทำงานเป็นทีมในบริษัทเดียวกัน
ใช่
อ่า อีกอย่างนะคะก็คือว่าการเรียนบัญชีเนี่ยคือไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมีแค่เครื่องคิดเลขเราก็ที่จะสามารถเรียนได้ไม่ต้องอาศัยความจำเราต้องอาศัย
ความเข้าใจนะคะ
ใช่
น้องบางคนอาจจะคิดว่าเรียนบัญชีต้องเก่งคณิตศาสตร์หรือเปล่า
ไม่จำเป็นค่ะ
ไม่จำเป็นนะคะ
แค่ใจรักก็ได้แล้วคือถ้าก็ก็อยากแนะนำให้มาเรียนบัญชีนะคะเพราะถ้าเกิดพี่มีลูกพี่ก็จะแนะนำให้ลูกพี่เรียนบัญชีเหมือนกันค่ะ
สำหรับน้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าจบบัญชีมนเรศวรมาแล้ว ทำอะไร จะสามารถแบบไปแข่งขันกับที่อื่นได้ไหมพี่ว่าเรื่องอย่างนี้มันขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ
อืม ขอแค่ให้น้องตั้งใจเรียนเพราะเดี๋ยวนี้หลายบริษัทก็เปิดโอกาสให้หมอรอบนอกมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะพี่ก็ฝากให้น้องๆนะคะที่สนใจ เข้ามาเรียนเลยค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะบัญชีหัวนเรศวร
สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ พี่ชื่อศิวกรเขียวดอกน้อย ชื่อเล่นว่าแฟดนะครับ พี่ฝึกงานที่บริษัทแกนทอนตันจำกัด และปัจจุบันก็เป็นพนักงานของบริษัทแกนทอนตันจำกัด ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้สอบบัญชี วันนี้พี่จะมาบอกว่าจบบัญชีมาสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง หนึ่ง ผู้สอบบัญชี ผู้สอบบัญชีมีหน้าที่แสดงความเห็นต่องบการเงิน และให้ความเชื่อมั่นต่องบการเงิน เพื่อให้ผู้ที่ใช้ประโยชน์จากงบการเงิน สามารถนำไปใช้ตัดสินใจต่างๆได้ สอง ผู้ตรวจสอบภายใน ผู้ตรวจสอบภายในมีหน้าที่จัดระเบียบการทำงานของบริษัทให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น และคอยป้องกันการเกิดทุจริตต่างๆของบริษัทได้ สาม นักบัญชี นักบัญชีมีหน้าที่บันทึกรายการค้าต่างๆของบริษัท และจัดทำงบการเงินเพื่อสะท้อนถึงผลการดำเนินงานของบริษัทได้ว่า ได้กำไรหรือขาดทุนมากน้อยเพียงใด บัญชีมนให้อะไรกับพี่ใช่ไหมครับ บัญชีมนให้ ความรู้ ความสามารถประสบการณ์ต่างๆ หล่อหลอมให้พี่เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ สามารถแข่งขันกับมออื่นได้ นอกจากนี้มนเรศวรได้ให้ทุนกับพี่ ได้ไปแลกเปลี่ยนที่ต่างประเทศก็คือประเทศฟิลิปปินส์เป็นเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งทำให้พี่ สามารถฝึกฝนพัฒนาทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ และทำให้พี่เป็นคนที่กล้าแสดงออกมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้พี่อยากจะบอกน้องๆว่า บัญชีมนเรศวรไม่ได้แพ้บัญชีมอื่นเลย ถ้าน้องๆทุกคนมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบัญชีและทางด้านภาษาอังกฤษ สิ่งเหล่านี้จะทำให้น้องๆสามารถต่อสู้และแข่งขันกับมออื่นได้ และสามารถเป็นบุคลากรที่ดีที่ออกสู่ตลาดแรงงานในอนาคตได้ ขอให้น้องๆโชคดี สู้ๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะคะ พี่ชื่อนางสาวปานีจงเรืองฤทธิ์นะคะ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าพี่ส้มนะคะ พี่ส้มไปฝึกงานที่บริษัทสอบบัญชีธรรมนิติค่ะ ในตำแหน่งของผู้ช่วยผู้สอบบัญชีนะคะ การฝึกงานของพี่ส้มนะคะ เป็นยังไงบ้าง ก็คือการฝึกงานของพี่ส้มผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ สนุกสนานนะคะ ได้มีการไปออกจ็อบตาตามต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็ได้ไปออกจ็อบ ตามบริษัทลูกค้า ได้นั่ง รถไฟฟ้าใต้ดิน รถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ แล้วก็นั่งรถเมล์นั่งรถแท็กซี่เป็นประจำค่ะ แล้วก็ มันเป็นการเหมือนแบบสร้างประสบการณ์ให้เราได้ได้เรียนรู้การใช้ชีวิตจริงๆนะคะ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าสู่การทำงานค่ะ แล้วงานที่พี่ส้มไปทำนะคะเป็นยังไงก็เราก็จะไปตรวจสอบบริษัทลูกค้าใช่ไหมคะก็จะตรวจในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายบริหารหนี้สินหมุนเวียนสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะแล้วพี่ส้มชอบมากที่สุดเลยนะคะได้ได้ไปตรวจนับสินค้าคงเหลือค่ะอันนี้ได้ไป ตรวจต่างจังหวัดนะคะคือแบบเราไปนับสินค้าเป็นชิ้นๆเนาะแล้วงาน audit นะคะก็คืองานที่เราไปตรวจสอบงบการเงินของบริษัทลูกค้าค่ะมันไม่ใช่แค่ มันไม่ใช่การทำงานที่เรานั่งอยู่ในออฟฟิศตลอดยี่สิบตลอดระยะเวลาที่เราทำงานนะคะแล้วมันไม่ใช่งาน routine คือเราจะเปลี่ยน job ไปเรื่อยๆอะค่ะก็จะได้ไปเจอลูกค้าหลายๆสไตล์นะคะ แล้ว ค่ะน้องๆหลายคนนะคะสงสัยว่าถ้าเข้ามาเรียนบัญชีแล้วจบไปทำอะไรได้บ้างนะคะ พี่บอกเลยว่าจบไปบัญชีไม่ตกงานแน่นอนค่ะก็คือเราจะเป็นได้ทั้งผู้สอบบัญชีนะคะหรือว่าผู้ตรวจสอบภายในตามองค์กรต่างๆนะคะแล้วก็การทำบัญชีในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนได้หมดเลยค่ะ ก็พี่ก็หวังว่าน้องๆทุกคนนะคะจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบัญชีมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะค่ะเราต้อนรับน้องๆอยู่นะคะถ้ามีอะไรอยากปรึกษาก็ทักมาหาพี่ได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ภายในสาขาก็จะมีพวกกิจกรรมต่างๆเพื่อให้พี่ๆกับน้องๆภายใน สาขานั้นได้ร่วมสนุกด้วยกันแล้วก็มันจะไม่รู้สึกน่าเบื่อจะรู้สึกว่าเหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับจะได้ไม่รู้สึกเหงาเลยสนุกมาก
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends sat at the table doing shots, drinking fast, and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Well, come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body.
Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you. One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat. Fill up your bag and I fill up the plate. We talk for hours and hours about the sweet and the sour and how your family's doing okay. And leaving, getting a taxi and kissing the backseat, tell the driver make the radio play. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come, come on now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Oh, I, oh, I, oh, I, oh, I. Well, I'm in love with your body. Every day discovering something brand new. I'm in love with the shape of you.